ติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมกับปัญหามหาวิทยาลัยรับนักศึกษาเกินกำหนดนะครับแต่ว่าปัญหานี้ไปเกิดในระดับของป.โทนะครับคือบางคณะนี้ได้รับความนิยมมากเลยอย่างหลักสูตรศึกษาศาสตร์นะครับสาขาบริหารการศึกษาปริญญาโทเขาบอกว่ามีอยู่ สิบเอ็ด มหาวิทยาลัยครับนักศึกษานี่แห่กันสมัครเข้าไปเลย
ครับ
ค่ะ
จนจำนวนนี่ถึงขั้นหนึ่งก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าบุคลากรเพียงพอหรือเปล่านะครับที่จะควบคุมคุณภาพการเรียนการสอนให้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับซึ่งล่าสุดครับพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เลยตัดสินใจเรียกประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้ไปหาแนวทางแก้ไขนะครับโดยมีการบอกเพิ่มเติมบอกว่าตอนนี้ต้องมีการเร่งหาบุคลากรครับให้เพียงพอเพื่อการจัดการเรียนการสอนแล้วก็เรียกไปยัง สิบเอ็ด มหาวิทยาลัยให้ชี้แจงปรากฏตัวเลขที่ออกมาครับสัดส่วนอาจารย์เทียบกับนักศึกษาปรากฏว่ายังคงยืนยันนะครับโดยส่วนใหญ่ว่าเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และยังสามารถจัดการศึกษาได้นะครับ พลเอกดาว์พงษ์ก็บอกครับบอกว่าหลังจากนี้จะสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งว่าอาจารย์สอนตามจำนวนจริงหรือเปล่าเป็นการฝากชื่ออาจารย์ไหมจัดการเรียนการสอนกันในรูปแบบไหน ส่วนของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับพลเอกดาว์พงษ์ก็บอกเพิ่มเติมบอกว่าไม่ได้รับข้อมูลและสกอ.ก็ยืนยันบอกไม่เคยได้รับหนังสือเลยจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีว่าจะมีการเปิดรับนักศึกษาเพิ่มเติมในสาขาวิชาบริหารการศึกษาด้วยโดยที่ประชุมก็มองแล้วครับบอกว่าหากมีการผลิตนักศึกษาออกมาเกินไปจะส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาก็มีข้อเสนอออกมาบอกว่ามหาวิทยาลัยไหนเปิดสอนผิดหลักเกณฑ์ก็จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะครับแต่ว่าแนวทางก็ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวรอคอยความละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งพลเอกดาว์พงษ์ก็บอกเพิ่มเติมครับบอกว่าจำเป็นมากๆที่ต้องให้ความสำคัญกับปัญหานี้เพราะว่าสังคมมองว่าครูไม่เก่งครูไม่มีคุณภาพประเด็นเหล่านี้ก็เป็นระบบเชื่อมโยงกันกับจำนวนเด็กที่มากเกินไปด้วยนะครับก็ถือว่าช่วงนี้มีความต้องการสูงทีเดียวกับสาขาบริหารการศึกษานะครับเพราะหลายคนอยากจะได้วุฒิไปประกอบวิชาชีพเขาบอกว่าเป็นวุฒิสำคัญเหมือนกันเวลาจะไปเปิด
ค่ะ
ครับ
โรงเรียนกวดวิชานะครับก็อาจจะหนึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุช่วงนี้คนก็สมัครกันเยอะเหมือนกัน